ครับ
เดี๋ยวไปกันที่ประเด็นร้อนกันก่อนนะครับกับดร.ชาญวิทย์เกษตรศิรินะฮะเกี่ยวกับเรื่องของมองพม่าแล้วย้อนดูเราครับ
ครับ
สวัสดีครับท่านดร.ชาญวิทย์ครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณท่านมากนะฮะที่เกียรติกับข่าวเช้าของเรานะครับ ครับผมทีนี้ฮะปัจจุบันสถานการณ์การเมืองในประเทศเมียนมานะฮะเป็นอย่างไรบ้างครับรัฐบาลรัฐพม่าเนี่ยมีความเป็นประชาธิปไตยหรือยังครับ
สถานการณ์ในพม่าก็ต้องพูดว่าผู้คนจำนวนไม่น้อยคงจะชื่นมื่นนะครับ
ครับ
ครับผม
เพราะว่า กำลังเปลี่ยนผ่านไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยที่ ต้องเรียกว่า น่าอัศจรรย์ใจนะครับ
ครับ
ครับผม
ผม
<laughs>
คิดว่านักวิเคราะห์สังเกตการณ์การเมืองคง คาดไม่ถึงว่าพม่าจะ ปรับตัวได้เร็วขนาดนี้ ใน ปัจจุบันนี้ครับ
ครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยหลายฝ่ายก็คาดการณ์ว่าทางท่านของรัฐบาลทหารเองเนี่ยก็คงจะไม่ยอมปล่อยอำนาจไปจากมือง่ายๆแบบนี้นะฮะ
ครับ
ครับผมทีนี้การเปลี่ยนแปลงของพม่าในครั้งนี้เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงความเป็นอยู่ในเวทีโลกมากน้อยแค่ไหนครับแบบว่านานาชาติยอมรับการทะลักของวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามาในประเทศมากขึ้นไหมฮะ
ผมก็เชื่อว่าในแง่ในเวทีระหว่างประเทศเนี่ย ภาพของพม่าดีมากๆนะครับ
ครับผม
ในสายตาของมหาอำนาจใหญ่อย่างอเมริกาเนี่ยก็ดีมากๆเพราะว่า พูดง่ายๆวาระสำคัญที่เรียกว่าเป็นอาเจนดาสำคัญของรัฐบาลอเมริกันซึ่งเป็นเจ้าโลกเนี่ยก็คือต้องการผลักดันให้พม่ามี ประชาธิปไตยมีการเลือกตั้งนะครับEU ก็ดีก็สนับสนุนอย่างเต็มที่ส่วนจีนนั้นซึ่ง แต่เดิมนั้นสนับสนุนฝ่ายเผด็จการทหารเนี่ย เพลาๆนะเพราะว่าผมคิดว่า จีนก็เล่นเกมในแง่ที่ว่า ไม่ เอาข้างใดข้างหนึ่งเต็มที่ จีนนั้น เล่นเกมเหยียบ แทง เช่นเดียว
ครับผม
เล่นกับไทย นะครับเล่นกับฝ่ายที่ เป็นประชาธิปไตยกับฝ่ายไม่เป็นประชาธิปไตยจีนจะเล่นแบบนี้นะครับเพราะผลประโยชน์เขาอยู่ตรงที่ต้องเล่นเกมแบบนี้ครับ
ครับ ครับผมทีนี้ฮะเมื่อมองการเมืองพม่าแล้วเนี่ยมาเปรียบเทียบกับ การเมืองไทยในปัจจุบันนี้ฮะอาจารย์มองว่ามีจุดเหมือนหรือว่าจุดต่างกันอย่างไรครับ
เมื่อเอามาเปรียบกับการเมืองไทยมันก็น่าเศร้าใจนะผมคิดว่าน่าเศร้าใจคือหมายความว่าเมื่อเราดูพม่ากับไทยเนี่ย
ครับ
ครับ
ต้องใช้คำที่เขาชอบเอาไปเขียนไว้ เพื่อ ที่เรามักจะซื้อมาใส่กันนะ same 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 but different
อืม ครับผม
คือมันก็เหมือนกันนะครับมีเรื่องของ ประชาธิปไตยเรื่องไม่เป็นประชาธิปไตยเรื่องการปกครองโดย เผด็จการทหารอะไรเนี่ยมันก็ same same อะแต่มัน different ในแง่ที่ว่า เมืองไทยเคยเป็นอันดับ หนึ่งอันดับนำที่สุดในอาเซียน คือตอนนี้เราตกไปอยู่อันดับผมคิดว่าโหลด้วยซ้ำนะครับ
ครับ
พม่านั้นอยู่ในอันดับที่โหล
ครับ
อือฮึ
แต่พม่ากลับกลายเป็นอันดับขึ้นมานำ เหมือนกับอินโดนีเซีย
ครับ
ซึ่งมาแรงมากผมว่า number one ในแง่ประชาธิปไตยใน อาเซียนนั้นก็คืออินโดนีเซียแล้วก็ การยอมรับนับถือการ ลงทุนการ อะไรล่ะผมคิดว่าเศรษฐกิจอะไรของอินโดนีเซีย ก็ดีขึ้นมากๆนะครับจากการเปลี่ยนผ่านจากรัฐบาลทหารของ ซูฮาโตมาเนี่ย
ครับอือฮึ
ในกรณีของไทยนั้นก็ต้องพูดว่ามันน่าเศร้าใจนะแล้วมันหมายความว่าถ้าเราสามารถจะมองเห็นอนาคตอยู่บ้างรำไรอะไรทำนองนี้ก็ มันก็ทำให้เรามีกำลังใจขึ้นแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่ามันตรงกันข้ามนะครับเป็นเรื่องที่น่าเศร้า มัน
ครับ
ไม่น่ามาถึงจุดนี้ได้แต่ว่ามันมาถึงแล้วนะครับ
อือฮึ ครับอาจารย์ฮะถ้ามองระหว่างไทยกับพม่าถ้าแข่งกันเนี่ยแล้วมีจุดหมายเหมือนกันคือประชาธิปไตยอาจารย์คิดว่าใครจะไปถึงก่อนฮะ
ใครจะไปถึงก่อน พูดยากนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าพม่าจะดูดีเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ย
ครับ
มันก็ไม่ได้แปลว่าจะทำให้เรามั่นใจเสมอไปเพียงแต่ว่า อะไรล่ะมันดูมีความหวัง ไม่มั่นใจเสมอไปเพราะว่าผมคิดว่าประชาชน ของพม่านั้นอยู่ใต้การปกครองแบบเผด็จการมาเป็นเวลานานมาก
ครับ อือฮึ
นานกว่าไทย ไทยยังกลับไปกลับมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ
ครับ
มันระยะไม่ถึงกับยาวเหยียด เป็น ประมาณอะไรของพม่านี่ครึ่งศตวรรษ
ครับ
ครับผม
50-60 ปีอะไรทำนองนั้นนะเพราะฉะนั้น มันก็ไม่แน่มันขึ้นอยู่กับผู้นำมากๆ
อือฮึ
กลุ่มขององซานซูจีเนี่ยนะครับ
ครับ
มันขึ้นอยู่กับผู้นำมากคือถ้าเผื่อผู้นำไม่เหลวเป๋วไม่ กลับไปกลับมาไม่ทำเพื่อผลประโยชน์ของ คณะของตัวเองคือที่เราอาจจะเรียกเป็นคณาธิปไตยอะไรเงี้ยนะครับ มันก็อาจจะมีความหวังก็มีสัญญาณที่ดูมีความหวังอยู่นะครับเพราะว่า ผมคิดว่าการที่องซานซูจีขึ้นมาเป็นผู้นำเนี่ย
ครับ
แม้ว่าเธอไม่ได้มีตำแหน่งสูงสุดก็ตาม แต่ว่ามันก็เป็นความหวังคือในบางครั้ง สังคมมีปัญหามากเนี่ยผู้ชายแก้ไม่ได้นะครับต้องใช้ผู้หญิงแก้อันนี้เป็นความหวังอันหนึ่งแล้วก็เธอก็
ครับ
ประสบเคราะห์กรรมมายาวนานมากเพราะฉะนั้นเธอน่าจะมีบทเรียนที่สำคัญว่า ไปเล่น <laughs> เกมคณาธิปไตยพวกพ้องตั้งญาติ มิตรให้มีตำแหน่งสูงๆอะไรอย่างที่ทำกันมาเนี่ย
ครับ
นะครับมันทำไม่ได้
อือฮึ
อันนี้ก็เป็นสัญญาณที่มันออกมาจากเธอว่าไม่ใช่ตั้ง พี่น้องลูกเขยลูกสาวหลาน เพื่อนของลูกอะไรทำนองนี้นะครับอย่างที่เราเห็นในอาเซียนทั่วๆไปเนี่ยผมว่าพม่าก็มีสัญญาณที่ดีแต่ว่าไม่ใช่ว่าเราจะ
ครับ ไม่ได้แล้ว ครับ ครับ
มั่นใจว่ามันจะเดินไปได้ โดยดีนะครับเส้นทางประชาธิปไตยมันขรุขระมาก
อือฮึ
วกวน
ครับ
ครับ
บางทียาวมากต้องอ้อมยาวเลยนะครับครับ
ครับผมทีนี้ฮะอาจารย์ฮะถ้าเรามองทางด้านเศรษฐกิจไทยระหว่างด้านเศรษฐกิจนะครับระหว่างประเทศไทยกับเมียนมาฮะตอนนี้ใครได้เปรียบเสียเปรียบอยู่ครับผม
พม่าก็ อะไรล่ะ พูดง่ายๆถ้าในแง่ของทรัพยากร ธรรมชาติเนี่ยพม่าก็มีทรัพยากรธรรมชาติเหลือมากกว่าไทย
ครับ
อืมครับ
ใช่ไหมครับเราใช้ทรัพยากรธรรมชาติของเราไป เกือบจะเกลี้ยงแล้วป่าของเราเนี่ยก็เกือบจะเกลี้ยงแล้วแล้วก็ แร่ธาตุอะไรก็มันก็ไม่มีแล้วใช่ไหมแต่ก่อนเราพูดถึงอะไรนะ ตะกั่วดีบุกอะไรทำนองนั้นนะครับ
ครับผม
พลอยอะไรอะไรเนี่ยของเราก็ไม่มีแล้วนะครับ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นพม่ายังมีอยู่ในแง่ทรัพยากรของ อะไรล่ะ
ทรัพยากรธรรมชาติ
ทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยพม่าได้เปรียบกว่า
ครับ
ครับ
อืม
ทีนี้เราพอพูดถึงทรัพยากรมนุษย์เนี่ย ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าหลังนี้เวลาเรา ดูเรื่องประเทศไทยแล้วเนี่ยมหาวิทยาลัยไทยเนี่ยซึ่งมีมากมายมีคนเรียนหนังสือเยอะมากตอนนี้นะครับ
ครับ
แต่ว่าคุณภาพของการศึกษาเนี่ยมัน ย่ำแย่ใช่ไหมครับ
อือฮึ ครับ
เป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไร mass production นะ
ครับ
เป็น mass production ผลิตทีเยอะๆแล้วก็เป็นสิ่งที่บางคนก็เรียกว่าเป็น commercialization of education คือธุรกิจการศึกษามาก
การศึกษาครับผม
เออครับ
แม้กระทั่ง มหาลัยที่ผมทำงานอยู่เนี่ยอย่างธรรมศาสตร์ก็ <laughs> หลงระเริงไปกับเรื่องแบบนี้นะครับ
อืมครับผม
มันกลายเป็นธุรกิจการค้ามากๆคุณภาพมันก็ต่ำ
อือฮึ
กลายเป็นว่าแข่งขันกันทางด้านธุรกิจ
สักครู่เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะต้องไปสอนนะฮะ
ครับ
ปีหนึ่งเนี่ยเรียนกันเป็นร้อยเป็นพันอ่ะมัน
ครับ โอ้โห
ไม่สามารถจะมีคุณภาพได้ครับ
อ่าฮะ
อันนี้คือปัญหาอันนี้ยังไม่พูดถึงเรื่องภาษาอังกฤษซึ่งเรามักจะ
ครับ
อยู่อันดับโลโลนะ
ครับ
แล้วเรามักจะปลอบใจตัวเองด้วยการบอกว่าก็เพราะเราไม่ได้เป็นเมืองขึ้นมาก่อนนะเราก็เลยพูดไม่ดีอะไรทำนองนั้นนะครับ
ครับ <laughs> อ๋อปลอบใจนะฮะ
ครับผม
อือฮึ ครับ เมื่อแล้วด้านของอุตสาหกรรมนะฮะพม่ามีการเติบโตต่างชาติมาลงทุนคิดว่าจะนำไทยไหมฮะเรื่องอุตสาหกรรม
คือในแง่นี้โครงสร้างพื้นฐานของพม่าเนี่ยก็ยังสู้เมืองไทยไม่ได้นะในช่วงที่พม่าปิดประเทศในช่วงที่พม่ามีสงครามกลางเมืองเนี่ย
ครับ
ของเรานั้นไปได้โลดใช่ไหมครับ
ครับ
ในยุคที่เราเรียกว่า 60 70 แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนสมัยหนึ่งที่เป็นโชติช่วงชัชวาล
ครับ
ยุคสมัย ประมาณรัฐบาลของคุณเปรมรัฐบาลของคุณชาติชายอะไรทำนองนั้นนะ
ครับ
ครับผม
เราก็ไปได้โลดเพราะนั้นพื้นฐานโครงสร้างของเราเนี่ยมันดีกว่านะฮะ ไฟฟ้าน้ำประปาถนนหนทางของเราดีกว่าแต่ว่าถามว่าตอนนี้ของเราเป็นยังไงผมว่า ถ้าเราไม่ถดถอยเราก็นิ่งเนี่ย
ครับ
เพราะนั้นแปลว่าพม่าก็เดินหน้าได้กว่าแล้ว ผมคิดว่า ความมั่นใจในอนาคตทางการเมือง ของชาวต่างชาติต่อพม่าน่าจะมีมากกว่า มั่นใจในเมืองไทยเพราะว่าของเรานั้นการเมืองใน10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันพลิกผันอย่างชนิดที่ มันอะไรมันทำให้เกิดความ ไม่มั่นใจ
ครับ
ครับ
ในแง่ของต่างชาติในแง่ของการลงทุนแม้กระทั่งปัจจุบันนี้ฮะดูเงียบๆนิ่งๆอะไรแต่มัน ผมเชื่อว่าต่างชาติเขาก็คงยังไม่มีความมั่นใจอะครับ
ครับอืมนะฮะ
ครับสุดท้ายนี้ฮะเมื่อย้อนดูประเทศไทยของเราเองแล้วเนี่ยอาจารย์มองว่าจุดไหนที่เราควรจะแก้ไขกันก่อนเลยครับ
ครับ
ผมคิดว่า จุดปัญหาตัวปัญหาใหญ่เลยคือ บรรดาคนที่อยู่ข้างบนนะครับ
ครับ
ครับ
คนที่มีอำนาจมีบารมีอยู่ข้างบนเนี่ยคือกลุ่มคนซึ่งไม่ยอมปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน ถ้าพูดแบบรวมๆคือไม่มีความเป็นประชาธิปไตย
ครับ
แล้วก็มักจะใช้ข้ออ้าง อะไรหลายอย่างฮะด้วยการอ้างชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อะไรทำนองนี้นะครับ
ครับ
ครับ
ซึ่ง มันก็แปลว่ากลุ่มเหล่านี้ต้องการยึดกลุ่มอำนาจที่ตัวเอง มีอยู่หรือว่าเคยมีอะไรทำนองนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงเห็น การ วนเวียนอยู่ใน อะไรล่ะความคิดเก่าๆนะครับ อะไรล่ะ ข้อเสนอความคิดความเห็นทางออกที่เสนอออกมามันก็เก่าๆล้าสมัยมากนะครับ
อืมครับ
ผมคิดว่า ในช่วง10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ รัฐบาลที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเนี่ย ใช้บุคลากรซึ่งเป็น ข้าราชการทหารตำรวจพลเรือนศาลอะไรเนี่ย
ครับ
ที่ มีอายุ เกินวัยทำงานนะครับพูดง่ายๆ
ครับ
อืมครับ
เป็นผู้ชรา
อุจจาระ
ท่านเป็นส่วนใหญ่นะครับคือพูดง่ายๆคนรุ่นผมเนี่ยอายุ70
ครับ
80 90เนี่ยยังนั่งบัญชาการอยู่เนี่ยมันความคิดมันไม่ไหวแล้วหรอครับผมคิดว่ามันต้องทำอย่างอื่นแล้วก็เป็นตัวอะไรนะช่วยคนอื่นเขาอะ
ครับ
ครับ
มากกว่าจะเข้าไปกุมอำนาจเอง ผมเคยทำวิจัยเรื่องผู้นำอีลิทไทยเนี่ยปรากฏว่าเอาเข้าจริงเนี่ยผมคิดว่า รัฐบาลชุดที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง2ชุดล่าสุดเนี่ยนะครับ
ครับ
มีอายุ โดยสรุปโดยรวมแล้วแก่ที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยใน 100 ปีที่ผ่านมาครับ
โอ้โห แก่สุดเลยนะฮะ
ครับ
โอ้โหครับ
ครับ
ครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับดร.ชาญวิทย์ เกษตรศิรินะครับประธานที่ปรึกษาโครงการเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์โอกาสหน้าได้พูดคุยกันอีกนะครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ